สวัสดีครับ มื้อนี้ก็มาพ้อกับพ่อไม้อีกคือเก่าครับมื้อนี้ก็ได้ <laughs> หมู่ล่างห่างห่างไปสามมื้อสี่มื้อ ก็สิมาอันมื้อนี้ก็ ก็บ่มีหยังสิมาไอ้เสริม อืมเรื่อง เลิกบุหรี่ในคลิปสุดท้ายที่ว่าผมลงไปก็คือ เลิกด้วยการวิธีการหักดิบ เออที่ว่าผมเลิกได้ย้อนวิธีหักดิบ ผมเลิกได้วิธีหักดิบกับเพราะว่า ผมก็มีพิณตัวนี้ละ ผมบ่ลงไปจากรถผมหักดิบเลย แล้วก็บ่บอกผู้ใดเลย บ่บอกผู้ใดว่าสิเลิกยาสูบ เลิกเอง แล้วก็ บ่ให้ผู้ใดฮู้พู้นละจนว่ามั่นใจว่าเจ้าของเลิกได้จังจัง จังบอกเขา <laughs> ว่าเพื่อนมุมมองของผมนี่เรื่องสูบบุหรี่นี่ก็ ว่าเพื่อนว่ายาเสพติดทั้งหลายนี่ หลายๆอย่างนี่ บ่ว่าจะเป็น สูบซ่า ดมกาวสูบมาหรือว่าพวกกินเหล้าของเสีย ที่ว่าอันตรายสูบมาสูบซ่าเนี่ย ผมในมุมมองของผมก็คือว่าการสูบบุหรี่นี่เป็นอันตราย ที่สุด อืม บุหรี่ ในมุมมองของผมตอนนี้ก็คือว่า มันเป็นยาเสพติดที่อันตราย ร้ายแรงกว่าหมู่ที่สุด เพราะจังใดจังว่าจังซั่นติ จังใดจังว่า บุหรี่มันเป็นอันตรายที่สุด เพราะว่ามันใกล้โต มันใกล้โตเฮาแล้วก็ ใกล้โตลูกหลาน ลูกหลานเฮานี่ สามารถมันสิติดได้เบิดทุกคนอืม บ่ว่าตั้งแต่เฮา ลูกหลานนี่สิติดได้เบิดทุกคนเพราะว่าหยังติ มันหาซื้อง่าย หนึ่งมันหาซื้อง่าย มีขายอยู่ทั่วทีปมีขายอยู่ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงเซเว่นก็ขาย ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงร้านค้าทั่วไปก็ขายตลอด เออทุกมื้อมีทุกมื้อแล้วก็สูบไสก็ได้สูบอยู่นำสถานที่ต่างๆแต่ว่าให้มันที่วิดวิดคนแน่จังหน่อยซุมื้อนี่บ่หาตั้งแต่ได้บ่ได้บ่ต้องไปสูบในที่จัดที่เขาเจ้าจัดไว้ให้ มันซื้อง่ายแล้วก็ซื้อง่ายแล้วก็หาง่ายผมเลยว่ามันเป็นอันตรายที่สุด เสี่ยงที่จะสิติดลูกหลานสิติดหลายที่สุด บ่บ่คือจังซุ่มผู้อื่นเด้ซุ่มอื่นเด้ซุ่มเป็นเป็นอ่า สูบมาสูบ ซ่านี่มันได้ลี้สูบเด้ มันบ่ได้มันบ่ได้มาเฮ็ดประเจิดประเจ้อคือจังสูบซ่าเออสูบสูบยาเด้สูบยานั่งสูบไสก็ได้อืม แต่สีแต่ว่าอย่าให้มันน่าเกลียด หลายแค่นั้นเอง เอาเด็กน้อย ออกจากโรงเรียนปุ๊บขี่มอเตอร์ไซค์แปดมามาจอดรถอยู่หน้ารถผมนี่ อืม จกยาสูบมาสูบตุยป๊าดสูบกระเดยซะดอกทั้งแม่ยิ่งเนี่ยบ่แม่นบ่แม่นตั้งแต่ผู้ชาย บ่แม่นแต่เด็กน้อยผู้ชาย เด็กน้อยแม่ยิ่งก็สุดคือกันอืมผมเห็นกับหูกับตาแล้วนี่อืม เด็กน้อยแม่ยิ่งกับพ่อเด็กน้อยแม่ยิ่งเด็กน้อยผู้ชายกับเด็กพ่อเด็กน้อยผู้ชายสูบน้ำกันเสย เออบ้านนี้สูบเล่นดิที่แรกว่าสูบเล่นสูบเล่นไม่ติดหรอกไม่ติดหรอก แต่ว่าส่วนมันหูโตยังมันติดแล้ว อืม ผมเลยคิดว่ามันเป็นอันตรายที่สุดกอมู คือยาสูบ อืมหาซื้อได้ง่าย ซื้อเซเว่นก็ได้เออ แต่ว่าเขาก็ประกาศเด้เพิ่นทางการทางรัฐเพิ่นก็ประกาศทางรัฐบาลทางอันนั้นโรงพยาบาลโรงเบิร์นเพิ่นก็ประกาศเด้ อันตรายเหรอวะยาสูบก็ได้ อันขายของอยู่เซเว่นผมเคยถามเขา อืม อันเปิด มันสิเป็นอันอัน ลิ้นชักที่ว่าอันใช้ยาสูบนี่มันสิอยู่ทางหลังเขาหลังเคาน์เตอร์เออคันที่เอายาหยังก็บอกเขาเขาจะเอาให้ มันทุบเปิดขึ้นทุบเป็นไดซูตัวเห็นซ่องเห็นอันยาสูบ โอ้ยท่านลุงท่าน เปิดแล้วมันสยองมากเลยท่าน จะไหนว่าสยอง ซ่องยาสูบแต่ละยี่ห้อนี่รัฐบาลเขา บังคับให้ออกเป็นข้อเตือนเป็นรูปภาพ เป็นคำเตือนที่ว่า จอข้อบ่ รถน้ำศพบ่รูปท้ายนะเออนั่งรถเข็นจอข้อบ่อุ้มลูก สูบโอ้ยสุแนวเป็นโรคนั่นโรคนี่ อืม ระวังให้ดี ไอ ไออีอีหน่อยมันอยู่เซเว่นปะ เปิดตู้ทีไรสยองทุกทีเลยลุงท่าน <laughs> สุกก็สยองแล้วเนาะสุดอกรูปภาพอย่างเนี้ยทั้งหลังสุดอก แต่ว่ามันมีตู้ซ่องเด้แต่ว่าก็บ่เศร้าบ่ย่านเด้คนบ่ย่านบ่เศร้า อืม บ่เศร้าสูบคือเก่า เดี๋ยววันที่เอ่อวันที่หนึ่งตุลานี่เขาว่าขึ้นแน่นอนเด้ยาสูบ แต่ว่ารัฐบาลก็ว่าแต่ความ เฮ็ดถือ ที่พักที่ให้เขาขึ้นราคาเพราะว่าจะให้ ราษฎรอยากให้ประชาชนนี่ลดละเลิกอ่าเขาว่าซั่นเด้ ขึ้นราคายาสูบ มันบ่แม่นขึ้นราคายาสูบ บ่แม่นว่าสิมาลดละเลิกเด้ มันเป็นการผลักภาระให้กับประชาชน ผลักภาระให้กับประชาชนเลยเด้ เออ คันคันขึ้นราคายาสูบปุ๊บ ผู้อ่อน ประชาชนนี่ มันติด เออ แพงเท่าไดกูก็หาเงินมาซื้อสูบ เท่าไดกูก็ซื้อสูบเอาแต่ที่แพง เออกูสูบอันนี้บ่ได้กูสูบอันใหม่ เออ แล้วก็ยาหนีภาษีเขาเอาเขามาบัดนี้ เออเอาเขามามันถึกบัดนี้ มาจับเขาเออจับเขาก่อนเขาเอาหนีภาษีมาหั่น เออเขาจะเอาไปตลาดโรงเกลือสิ แถวละสองร้อยแถวละร้อยกว่าบาทจังซี่ เอามาบ่ได้เด้เอามาเอามาได้ผู้ละอันผู้ละแคปตันแคปตันหนึ่งเอามาได้ผู้ผู้หนึ่ง เออคันเอามาเกินวันจับ ทีนี้เป็นสั่นเด้ ยาเขมรยาโรงเกลือนี่ ผมเคยไป แล้วเอามาบ่ได้อืมเอามาบ่ได้เอามาหลายบ่ได้ต่อไปเอามาได้ผู้ละอันผู้ละแคปตัน เป็นสั่นบัดนี้ของคนไทยขึ้นภาษีขึ้นราคาบัดนี้ราคาขึ้นตัวไหนก็ซื้อคนเฮาน่ะเพราะว่ามันติดอืม เท่าไดกูก็ซื้อ นั่นแหละ มุมมองของผมก็คือว่าบุหรี่นี่ยาสูบนี่เป็นอันตรายที่สุดกอมู บรรดาในบรรดา ไอ ยาเสพติด เออ เดี๋ยวนี้นะ ผมนี่หันหันหน้ามาทางนี้โดยเต็มที่แล้วผมจะว่าต่อต้าน บ่แม่นต่อต้านรณรงค์รณรงค์อยากให้เซาสูบยาอีพอเฮาผู้อายุหลายๆอยากให้เราเซาสูบซะเออมันโรคภัยแต่ละอย่างนั่นมานำมามันบ่หน่อยดิเอา ถุงลมโป่งพองมะเร็งเม็ดเลือดมะเร็งเส้นเลือด ซุ่มมันหันใจยากๆระบบทางเดินหายใจเฮามันไปหมดแล้วปอดเปิดไปหมดแล้วมะเร็งปอด เออโรคหัวใจเองเสีย แล้วแล้วโรคที่ตามมาอีกก็คือ โรคเหงือกกับ โรคฟันเด้ อันนี้หมอก็บ่ค่อยบอกแต่ว่าผมนี่สังเกตเบิ่งเจ้าของเองนี่เหงือกกับฟันนี่ตอนนี้ผมสบายแล้วเพราะว่าผมเซาสูบแล้วบ่ปวดแขวว่าไงไป ตะกี้ปวดแขวดูดูเด้ปวดแขวดูโอ้โหทรมานสุดยอดแต่ว่าก็บ่เซาสูบ เออบ่เซาสูบก็แขวนี่อันโบราณคนสูบนี่จนว่าเหงือกนี่แหล่ปื้อๆพุ่นดิจนเหงือกนี่แหล่เบิดเหงือกนี่อืม บัดนี้มันสิหินปูนมันจะไปเกาะอยู่น้ำแขวเฮาเกาะเกาะอยู่น้ำแขวเฮามันบัดมันจะดันดันดันฟันเฮามันออกดันออกมาดันออกมาได้บัดนี้ หินปูนมันเกาะหลายบ่ล่ะ ดันออกมาปวดบัดนี้ ไปหาหมอเออไปหาหมอเขาบ่ถอนไหนได้ไปตัวเขาหายปวดแล้วท่านหายปวดแล้วคันเขาว่าคันว่าหายปวดแล้วเขาต้องถอนให้เด้เออคันคันไปหาหมอคันคันปวดอยู่เขาบ่ถอนให้เด้ ทรมานโรคเหงือกกับโรคฟันนี่มาจาก สูบบุหรี่ล้วนๆเลยผมสังเกตเบิ่งแล้วนะ แต่ว่าทางการแพทย์ทางหมอเพิ่นก็บ่ค่อยเว้าถึงปานใด เพิ่นสิเว้าถึงแต่พวกอ่ามะเร็งมะเร็ง มะเร็งปอด มะเร็งเอ่อ ไอ้ทางเดินนั่นเนี่ยไอ้ทั้งมะเร็งปอดมะเร็งโรคหัวใจ เอ่อที่มาของมะเร็งหลายๆมะเร็งล่ะเออ เออมันมีสารก่อมะเร็งนี่นั่นหกสิบชนิดพุ่น พุ่นว่า ในในควันบุหรี่นั่น สารพิษสี่ร้อยชนิด จักมันหยังแน่แล้วอยู่หั่นอืมสูบเข้าไปบัดนี้พ่นออกไปลูกเต้า ลูกเมียถือกินน้ำ โอ้ย เขาเราปวดหัวเขาเขาเขาติดเขาเขาติดโรคน้ำเฮาเด้ เฮาไปพ่นออกไปเฮาบ่ได้ตั้งใจว่าจะพ่นใส่เขาดอก เสียงดอกเสียงที่ดีดอกเสียงแต่ว่ามันก็ไปคือเก่าอืมติดน้ำเสียน้ำพาน้ำเสียน้ำพาเฮาเนี่ยไปเขาซักเนี่ย อืม เขาซักเขาก็จม โอ้ปานนี้ติดเศร้าผมนะ ตัวแต่เขาว่าติดเศร้า <laughs> คือผมเนี่ยผมตัวตัวเด้คนคนคนบ่คนบ่เคยตัวก็กลายเป็นคนตัวเพราะว่าหยัง มันเศร้าบ่ได้เออตัวเขาว่าแต่เศร้าแต่เศร้าเออเสียงเสียงอยู่เสียงกินเสียงสูบ เออ <laughs> จนว่าผมเลิกได้สองเดือนเขายังว่าโอ้จะมันเสียงได้คักเนาะเสียงยาสูบมัน เขาบ่เสียเด้ว่าว่าเฮาเศร้ายาสูบ ว่าผมเศร้ายาสูบ เสียงได้คักได้แน่เนาะซั่นโอ้ยจังสิเสียงกันไหนว่าเศร้าสูบแล้ว เขาบ่เสียแหละตัวเขาดูละ <laughs> แต่ว่าโอ้ยกะ อยากให้เศร้า ผู้เป็นพ่อเป็นแม่ผู้ใด เป็นเอ่ออายุหลายแล้วเสียอยากให้เศร้าเลยนะ โรคเหงือกโรคฟันกับมาน้ำมันมาน้ำยาสูบ ปวดหัวกับปวดดู ผมเนี่ยนี่ตาผมบ่นี่ เบื้องตาผมเนี่ย มันเศร้าแดงแล้ว เศร้าเศร้าแดงหลายแล้วแต่กี้แดงตาแดงจึ้งครึ่งตาแดงจึ้งครึ่งเด้เด้ เออเห็นว่าผมผมถ่ายผมผมโพสลงไปมือวันเกิด ในเฟซตาแดงจึ้งครึ่งเนี่ย สูบยาย้อนสูบยาเนี่ยตาในตานี่แดงจึ้งครึ่งเลยเขาว่าเอาตาทำไมตาลุงแดงสันเพิ่นยังว่านี่แหละอันเขาเขาเรียกไอ้สุภาพบุรุษในตาสีเหล็กผู้ด่าเพิ่นไปคุยกับเขาเออ บ่ยอมรับว่าเจ้าของสูบยา แล้วหลายแล้วทำให้ตาแดงบ่ยอมรับดิสุภาพบุรุษในตาสีเหล็กผู้นั้นเว่าเขา <laughs> ไปอ้างเขาสูมีคือกูว่าบนตากูนี่เออเขาก็บอกว่าโอ้ยทำไมไม่รู้เลิกสูบสักทีนั่นโอ้ยจะเลิกสูบได้ไง ลงทุนมาเยอะแล้วผลมาซะเด้ สูบมาตั้งสามสิบสี่สิบปีแล้วจะไปเลิกได้ง่ายไงไงบอกเป็นเล่นเออ บอกเป็นเล่นที่หาว่าเจ้าของลงทุนมาเยอะแล้วว่าสั่นเพิ่นว่าเออ มันบ่แม่นของดีนี่แต่ที่เว้าซื่อ อืม เว้า เว้าให้คนงึดเขาก็บ่งึดดอก อืม ตาผมนี่เบิ่งรถเบิ่งบ่ต้องบ่ต้องเบิ่งไกลนี่เบิ่งตาผมนี่ มันเศร้าแดงแล้ว แต่กี้ตาแดงจึงครึง ควนยามันเข่าอืมควนยาเข่าตั้งตาฟาง อืม อันสำคัญก็คือว่า อันนึง บ่ต้องไปกินไวอากา อืมสำหรับผู้ชายที่ว่าอายุส่ำเฮานี่ ทำการบ้านได้สบาย บ่ต้องย่านถูกทุกข้อโลดเถอะเออว่ามันขี้คุยว่าผมขี้คุยดิ มันคึกคักกว่าเก่า กินน้ำบักนาว น้ำบักนาวใส่เกลือ น้ำน้ำบักนาวอุ่นๆใส่เกลือใส่แต่เกลือกับบักนาวหั่นล่ะ อุ่นๆน้ำอุ่นๆเออคันมีน้ำผึ้งจักหน่อยก็ดีน้ำผึ้งน้ำผึ้งใส่จักหน่อยก็ดีเออแซ่บแล้วก็ มันสิไปล้างปอดเฮาล้างล้างในปอดในนั่นเฮา มันสิดีขึ้น ลมหายใจเฮาสิดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นค่อยดีขึ้นเรื่อยๆสมรรถภาพทางเพศเฮาก็ค่อยขึ้นดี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 ขึ้นเป็นลำดับดีขึ้นเรื่อยๆอืม กินข้าวก็แซ่บนอนก็หลับตื่นขึ้นมาบ่ปวดหัวเออแนมไปไกลๆก็เห็นหุง บ่ต้องมางมเบิ่ง อันนั้นเออ แนมไปไกลๆก็เห็นหุงตาก็แจ้งออกแจ้งออก อืมกินข้าวก็แซ่บนอนก็หลับ ตื่นก็ลุกง่าย อืม อยากให้เศร้าบอกซะไงว่าหักดิบไปเลย บ่ต้องไปสนใจกับอิหยังหักดิบไปเลยว่าเกิดกูบ่ได้เกิดมากับมึง กูเกิดมาแต่แต่กูผู้เดียวพ่อแม่กูป้อนข้าวนม น้ำ คำแรก บ่แม่นยาสูบ เอาใจคาอย่างเดียวคาเอาใจเฮานี่ขาเลยอืมเอาใจขาอย่างเดียว คิดซะว่ากูบ่ได้เกิดมากับมึงว่าซั่น <laughs> เอาเอาคลิปนี้ก็ยาวอืม ก็ขอให้อยู่ดีมีแฮงกันสุผู้สุคน คันมักก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามอืม คันมักลุงหมายเว้า เออคันเพื่อว่ามันจะเป็นประโยชน์ สำหรับลูกสำหรับหลานสำหรับพ่อแม่พ่อเฮาผู้เพิ่นอายุหลายๆหั่นเพิ่นยังสูบยาอยู่หั่นผู้ใดเป็นลูกเป็นเมียผู้ใดเป็นลูกเป็นเต้าผู้ใดเป็นน้องเป็นเอื้อย เออผู้หญิงก็สูบได้อย่าว่าเด้อ บอกกันไปเบิ่งพ่อใหญ่หมายโลดพ่อใหญ่หมายนี่เป็นคนซัวที่สุดในโลกสูบมาหมดทุกอย่างลุงหมายสายบันเทิงนี่สูบมาหมดทุกอย่างบ่สูบแต่ยากันยุงหัวต่อไป <laughs> เออ ติดหมดทุกอย่างเคยติดหมดทุกอย่างอืม แต่ว่าพ่อใหญ่หมายสายบันเทิงนี่เลิกได้แล้ว ทุกอย่าง อืมทุกอย่างเลยเด้ บ่แม่นเว้าเล่นทุกอย่าง คันผู้ใดเคยอยู่นำผมเคยสนิทกับผมนี่ ผมที่สูบผมที่กินทุกอย่างแต่กี้ แล้วผมก็ติดทุกอย่าง แล้วแต่ว่าตอนนี้ผมเลิกแล้วหมดทุกอย่าง เพื่อมันจะเป็นแรงบันดาลใจให้เขา น้องนุ่งซุ่มเกิดใหม่ใหญ่รุ่น อืม กะ ซอยแช่ซอยบอก กันแน่ คลิปนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี้เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะออกมาเว้าเป็นกำลังใจให้เรื่อยๆผมจะออกมาตอกมาย้ำมาตอกมาย้ำให้เข้าใจ และก็ ผมก็เว้าไปตามความคิดของผมนี่แหละผมบ่ได้เว้าผมบ่ได้ลอกเลียนผู้ใดมาเด้ แล้วผมก็บ่ได้ตัดต่อจักเม็ดในคลิปของผมแต่แต่แต่ละแต่ละคลิปนี่ผมบ่เคยติดต่อตัดต่อ อ้าว สิบห้านาทีแล้วโอเคขอให้อยู่ดีมีแห้งสู่ผู้สู่คนขอให้ซอยไลค์ซอยกดไลค์กดแชร์กด ขึ้นจังซี่เด้อ เอออย่ากดลงดิกดจังซี่ โอเคนะครับ ขอบคุณครับ อยู่ดีมีแห้งสู่ผู้สู่คนเด้อ